เออไปไหนดีล่ะ
เดินเล่นกัน
นะฮะ สวัสดีครับอยู่กับคุยใน Live at G นะครับเดินทางมาถึงช่วงนี้ครั้งหนึ่งครับช่วง Take a Walk ครับช่วงที่ผมจะพาคุณไปเดินเล่นกับศิลปินนะฮะเราจะมาดูกันว่าตัวตนของศิลปินที่แท้จริงนะฮะเขารู้สึกนึกคิดกันยังไงนะฮะและวันนี้ครับผมอยู่กับคนนี้ครับ
เย้สวัสดีครับผมอัท Yes'sir Days ครับ
ทำไมยังต้องรักเธออยู่ยังคิดถึงเธออยู่ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่
สวัสดีครับอัทครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้น สิบแปด ครับเพิ่งออกมาจากถ่ายรายการ Live at G ครับเนี่ยมากันทั้งวงเลยครับสวัสดีครับอาร์ตสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับผมอาร์ตมือกลองครับ
ทำไมหน้าเหมือนกันนะครับสองคนนี้
จริงๆเป็นฝาแฝดกันนะครับ
จริงเหรอ
ครับเป็นพี่น้อง
ไม่เหมือนไม่เหมือนสักทีเดียวดีกว่าใช่ผมว่าผมหลอกกว่า
ครับ The Plug ครับ The Plug ครับผม
ปาครับเล่นเบสครับผม
เป็นคนข่าวมากเลยครับไม่รู้จะข่าวไปไหน
ชอบทาแป้งครับผมหลังเวทีก็แอบโป๊
นี่เป็นตุ๊ดเหรอ
ไม่ไม่
อ๋อไม่เป็น
ไม่รู้
บอย Yes'sir Days เล่นกีตาร์ครับ
แว่นสวยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
มาไกลครับแว่นมาไกลลงเกลือ
เดี๋ยวยืมตัวอัดไปเดินเล่นกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
อย่าจากฉันไป อยู่กับฉันก่อนไปเลยไปเลย
อันนี้อันนี้มันเป็นคนอย่างเงี้ยครับ ผมกับมือกลองอาร์ตเนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยม หนึ่งแล้วครับเข้ามหาลัยเสร็จปุ๊บอาร์ตก็ไปรู้จักกับพี่บอยส่วนผมไปรู้จักกับปักเรามารวมวงกันใหม่ ก่อนหน้านี้เราเราเล่นกลางคืนเล่นดนตรีกลางคืนตั้งแต่ก่อนจะเรียนจบอีกพอเราเล่นเพลงคนนู้นคนนี้คนนั้นบ่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากมีเพลงตัวเองบ้างทุกคนก็เลยตกลงก็เลยทำเพลงมาให้พี่โปรดิวเซอร์ฟังก่อนตอนแรกชื่อพี่โตคือพี่โตเขารู้จักกับกับพี่ฟองเบียร์พี่ฟองเบียร์ก็ชอบก็เลยโอเคก็เลยแบบว่าได้มาอยู่ที่ค่ายครับ คือก่อนที่จะมาเจอพี่โตเนี่ยเราก็ทำมาเรื่อยๆหลายเพลงมากจนเป็นเพลงวนนะครับที่อยู่ในโปรเจกต์ Love Pill คอนเซ็ปต์ของอัลบั้มคือมันเก้าคนเก้าอาชีพส่วนใหญ่คนจะรู้จักคิดว่าผมมาเป็นนายแบบหรืออะไรมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วพี่เบียร์เขาเลยบอกเอ้ยมีเพลงนี่ก็ยืมเพลงก่อนละกันชิมลางดูก่อนก็มันก็เลยมี feedback เข้ามาพี่เบียร์ก็เลยบอกเอองั้นทำอัลบั้มเลยละกัน ก่อนก่อนก่อนที่จะมาอยู่วีเราก็เคยทำ เพลงแล้วก็ส่งไปที่ค่ายค่ายหนึ่งเอ้ยก็ยังไม่ผ่านสักทีไม่ผ่านสักทีไม่ผ่านตอนนั้นเราก็รู้สึกแบบ เฮ้ยก็ท้อนะท้อนะแต่แบบเราก็พยายามสู้เต็มที่อะไรเงี้ยผมว่าชีวิตหนึ่งคนเราถ้าเกิดมามันให้ทำทำความฝันนี่มันมีความสุขอะครับมันมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกับกับเงินหรือทองหรือว่าอะไรชื่อเสียงหรือว่าแค่แบบ ทำในสิ่งที่รัก ตอน Big Mountain ปีล่าสุดอยากจะบอกว่ามันเป็นเวทีใหญ่มากแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนั้นตอนก่อนขึ้นไปผมแบบ ตื่นเต้นมากครับตัวสั่นขึ้นไปแล้วจะพูดยังไงจะทำอะไรถูกไหมแต่พอได้ขึ้นไปได้จับไมค์แล้วพอร้องเพลงคำแรกแล้วมีคนร้องคำมาได้โอ้ มันมันเหมือนเป็นเสียงสวรรค์นะครับที่แบบว่าคนหลายๆหมื่นร้องเพลงเราได้มันแบบโอ้โหจำไม่ลืมครับเป็นประสบการณ์ที่แบบสุดยอดมากๆครับ เราก็ได้ได้ทำในสิ่งที่เป็นเป้าหมายแรกที่พวกเราต้องการก็คือได้มีเพลงของตัวเองได้เป็นศิลปิน เป้าหมายตอนนี้ก็เหมือนกับว่าพยายามจะทำให้มันดีที่สุดดีไปเรื่อยๆพยายามจะตั้งใจทำเพลงพยายามคิดโชว์ให้ดีเราจะได้ไปสนุกด้วยกันมากๆต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ที่ให้การสนับสนุนวงพวกเราเพลงพวกเรานะครับวันไหนถ้าได้เจอกันมีโอกาสแล้วเรามาสนุกด้วยกันครับ
โอเคครับ เอาละ โอ้
เมื่อยไหมครับเมื่อย
เมื่อยมากมือสั่นเลยมา <laughs> โอเคครับอัทครับ อยู่ดีๆก็มาเดินเล่นด้วยกันครับเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ ก็ดีครับก็เหมือนกับได้คุยเรื่องที่แบบว่าอ่าเราก็ไม่เคยพูดอะไรให้ใครฟังมาก่อน
ขอบคุณอัทมากครับ
ครับขอบคุณ
ขอโชคดีมีชัยครับโบกมือ
ครับครับครับ
bye bye กล้องครับ
ผ่านมา ผ่านไป